EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผมpthansatithครับ วันนี้มาแบบไม่มีกล้องนะครับ เพราะว่าพอดีย้าย ที่อยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ยังจัดการอะไรไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลย มาเป็น screenshot ของเว็บไซต์แล้วกันนะครับ ที่ผมจะมาเล่าวันนี้นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เห็นไหมเห็นหัวข้อข่าวปะทุกคนลูกบอลเนปจูนเนี่ยผมสนใจมากเลยคืออะไรนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการ จัดการขยะทะเลด้วยนะพลาสติกใต้ทะเลเนี่ยมันก็เป็นปัญหาทางสิ่งแวดล้อมที่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่แบบหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะ นั่นแหละก็เลย สนใจจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อยากจะอ่านด้วยนะ ก็บทความวันนี้มาจาก BBC News ไทยนะครับ อะไรคือลูกบอลเนปจูนมันมีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อการจัดการกับพลาสติกใต้ทะเลนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมี concept ของการ remediate นะครับหรือว่าการเพื่อบำบัดฟื้นฟู มลพิษต่างๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจือจางหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนร่างกายคนนะครับ เวลา มี เส้นเสี้ยนตำอย่างเงี้ยร่างกายก็จะพยายามขับมันออกมานะครับ สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันนะเวลามีสิ่งแปลกปลอมหรืออะไรเงี้ยมันก็จะพยายามขับมันออกมาหรือจัดการบำบัดอะไรของมันเองนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะครับ เหมือนแบบ เช่นกระสุนโดนยิงอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยากเกินที่ร่างกายจะขับกระสุนออกมาได้เองนะครับอาจจะใช้เวลานานหรือว่าอาจจะทำไม่ได้เลย สุดท้ายอาจจะแบบ สร้างเนื้อเยื่อมาหุ้มอะไรเงี้ย คือสิ่งแวดล้อมก็ ทำงานลักษณะคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับ บทความจากคุณแฟรงกี้ เอตคินส์นะครับ BBC Future ลงไว้วันที่ 8 กันยายน 2025 ครับ ลูกบอลเนปจูนหรือ Posidonia oceanica นะครับ Oceanica คือก้อนหญ้าทะเลที่มีลักษณะกลมแน่นพบได้มากในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยหญ้าทะเลชนิดนี้ถูกนำมาใช้ในงานบรรจุภัณฑ์เครื่องนอน ไปจนถึงฉนวนกันความร้อนสำหรับบ้านเรือนมาหลายศตวรรษแล้วหลายทศวรรษนะครับหลายศตวรรษเลยเหรอร้อยปีเลยเหรอครับเนี่ย หลายร้อยปีเลยเหรอโอ้ ทว่าทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบาร์เซโลนาได้ค้นพบว่าลูกบอลเนปจูนที่มีลักษณะคล้ายฟองน้ำเหล่านี้กำลังทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งโดยธรรมชาตินั่นคือดูดซับพลาสติกจากก้นทะเล สำหรับในมหาสมุทรไมโครพลาสติกซึ่งเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า 5 มิลลิเมตร มักมีต้นกำเนิดจากสิ่งของต่างๆเช่นถุงพลาสติกขวดน้ำและอวนจับปลา เศษพลาสติกเหล่านี้สามารถ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราโดยส่งผลต่อทุก อย่างตั้งแต่การทำงานของกระดูกและสมองไปจนถึงระบบฮอร์โมน ทว่าแม้ว่ามลพิษจากพลาสติกส่วนใหญ่จะมีต้นกำเนิดจากภาคพื้นดินแต่มหาสมุทรรวมถึงทุ่งหญ้าทะเล ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่สะสมพลาสติกเช่นกัน เนี่ยนะหน้าตาก็แบบนี้เนาะ Anna Sanchez-Vidal หัวหน้าทีมนักวิจัยจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยบาร์เซโลนากล่าวว่า ใบของหญ้าทะเลโพซิโดเนียจะช่วยชะลอความเร็วของน้ำขณะที่มันไหลผ่าน โดยในทุ่งหญ้าทะเลจะมีการไหลของกระแสน้ำน้อยกว่าจึงสามารถดักจับคาร์บอนและตะกอนได้ และยังทำหน้าที่เป็นแหล่งหลบภัยของความหลากหลายทางชีวภาพ ก็เหมือนป่าเนาะเหมือนทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยก็เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนะครับโดยเฉพาะในทะเลที่ คือมันก็มีสิ่งมีชีวิตหลากหลายอะจุลินทรีย์จุลินชีพหรือว่าสัตว์เล็กๆนะครับมันก็ต้องมีที่อยู่อาศัยอะเหมือนกับบนบกนั่นแหละครับ ทุ่งหญ้าทะเลก็เป็นการเรียกที่เห็นภาพดีนะทุ่งหญ้าทะเลนะ แต่ทุ่งหญ้าทะเลใต้น้ำที่พลิ้วไหวเหล่านี้ก็สะสมพลาสติกในปริมาณที่เข้มข้นมากขึ้นเช่นกันซึ่งในแต่ละปีมีพลาสติกไหลจากแม่น้ำลงสู่ทะเลระหว่าง 1.15 ถึง 2.41 ล้านตัน หากแม่น้ำไหลเข้าสู่ทะเล ในบริเวณที่มีหญ้าทะเลโพซิโดเนียเจริญเติบโตอยู่ พลาสติกบางส่วนจะถูกดักจับและสะสมไว้ แต่ไม่ใช่ว่าพลาสติกทั้งหมดจะยังคงถูกกักเก็บไว้ในทุ่งหญ้าทะเลที่พลิ้วไหวเหล่านี้ ก็คือเก็บได้แค่บางส่วนนะเนาะ อะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆมันก็เก็บไม่ได้ใช่ไหม ในฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีหญ้าทะเลโพซิโดเนียจะผลัดใบออกมาเส้นใยเหล่านี้จึงอุดมไปด้วยลิกนินสารอินทรีย์ที่มีความแข็งแรงและพันกันแน่นจนกลายเป็นก้อน เมื่อมันเคลื่อนไหวมันก็จะพาพลาสติกที่พันอยู่ ในเส้นใยไปด้วย Sanchez-Vidal กล่าว ทั้งนี้นักวิจัยประเมินว่าในทุกๆปีทุ่งหญ้าทะเลอาจสามารถดักจับเศษพลาสติกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เกือบ900ล้านชิ้น มีปลาก็ไปอยู่เนาะ ในปี 2018 และปี 2019 ทีมของซานเชสวิดาลได้ตรวจสอบก้อนหญ้าทะเลที่ถูก คลื่นซัดขึ้นบนฝั่งชายหาด 4 แห่งบนเกาะมายอร์กาประเทศสเปน ได้แก่ชายฝั่งของเกาะ ซามารีนา ซอนเซรา เดมารีนา คอสตา เดลปินส์และ เอสเปเรกอนส์เปติส <laughs> อ่านยากมากชื่อสเปนนะ พวกเขาพบเศษพลาสติกในตัวอย่างใบหญ้าทะเลที่หลุดออกมาครึ่งหนึ่ง คิดเป็นเศษพลาสติกมากถึง 600 ชิ้นต่อใบหญ้าทะเล 1 กิโลกรัม มีเพียง 17% ของลูกบอลเนปจูนเท่านั้นที่พบว่ามีพลาสติกอยู่ภายใน และอัดอยู่ด้วยกันแน่นมาก เกือบ 1,500 ชิ้นต่อ 1 กิโลกรัม โดยลูกบอลเนปจูนที่มีลักษณะมัดแน่นมากกว่าจะมีประสิทธิภาพในการดักจับพลาสติกได้ดีกว่า หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับไอ้เนปจูนนะบอลเนปจูน ที่เรียกว่าเนปจูนนี่เป็นเพราะมันเป็นวงกลมเหมือนดาวเคราะห์หรือเปล่า ไม่ใช่ปะ ดาวเอานะ หลังจากงานวิจัยของเราถูกตีพิมพ์หลายคนก็เริ่มส่งภาพของบอลเนปจูนขนาดยักษ์มาให้ฉันดู Sanchez-Vidal กล่าวและเสริมว่าลูกบอลเหล่านี้ คือก้อนที่สามารถดักจับพลาสติกชิ้นใหญ่และมองเห็นได้ชัดเจน บางครั้งก็มีผ้าอนามัยแบบแผ่นแบบสอดหรือทิชชู่เปียกเนื่องจากสิ่งของเหล่านี้มีเส้นใยเซลลูโลสเยอะมากมักจะจมลงไปในน้ำเธออธิบาย ไม่เลยค่ะ ฉันไม่ได้อยากได้ภาพพวกนี้จากทุกคนจริงๆเธอพูดติดตลก ตลกมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องเนปจูนนะครับ เป็นผลิตผลตามธรรมชาติของทุ่งหญ้าทะเลโพซิโดเนียแต่พลาสติกที่อยู่ภายในลูกบอลเหล่านี้มาจากมลพิษที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่เปรียบเปย Sanchez-Vidal กล่าวว่า ทะเลที่มีคลื่นแรงโดยเฉพาะในช่วงพายุหรือช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำอาจทำให้ลูกบอลเนปจูนหลุดขึ้นมาจากก้นทะเลได้ และลูกบอลบางลูกลอยออกไปยังน่านน้ำที่ลึกขึ้นในขณะที่บางลูกถูกพัด ขึ้นฝั่ง เรามักพูดกันว่านี่คือวิธีที่ทะเลส่งขยะกลับคืนมาให้เราขยะที่ไม่ควรจะอยู่ก้นทะเลตั้งแต่แรก Sanchez-Vidal กล่าว ทว่าเธอเองก็เน้นย้ำว่าลูกบอลเนปจูนไม่ใช่ทางแก้ปัญหา พลาสติกในมหาสมุทร เราไม่เคยมองว่ามันเป็นวิธีฟื้นฟูหรือแนวทางในการทำความสะอาดขยะจากทะเลกันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกลไกที่ เราจะพึ่งพามันได้ในการจัดการขยะทะเลเข้าใจใช่ไหม มันเป็นแค่เขาเรียกอะไรเหมือนเนื้องอกที่ร่างกายขับออกมานะฮะเวลามีสารแปลกปลอมนะครับก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นกลไก ที่ดีหรืออะไรนะฮะทางที่เราควรจะเอามันออกมาใช่ไหมเหมือนกับส่วนปืนที่ผมยกตัวอย่างไปอ่ะ บางทีมันอาจจะเอาออกมาเองได้แต่ว่าเราก็ควรจะเอามันออกมาด้วยฝีมือของเราเองนะครับ น่าจะดีกว่านะ Sanchez-Vidal แนะนำว่าหากใครพบลูกบอลเนปจูนควรปล่อยไว้ในที่ที่มันอยู่ไม่ว่าจะเป็นบนชายหาดหรือในทะเล ลูกบอลเหล่านี้นำความชื้นและสารอาหารมาสู่ชายหาดหากเราทิ้งมันไป เราก็กำลังทำลายระบบนิเวศชายฝั่งชายหาดที่กำลังเกิดขึ้นใหม่นี้เธอเตือน คือจริงๆแล้วเนี่ย ลองนึกสภาพนะครับถ้าเป็นเรามีชายหาดใช่ไหมแล้วปรากฏว่ามีเศษขยะเนี่ยอยู่เต็มหาดเลยนะครับ เศษขยะเนี่ยมันอาจจะมาจาก บนฝั่งนะครับ เราก็จะมีโครงการเก็บขยะในชายหาดใช่ไหมแต่ว่ากลับกันนะสมมติว่าถ้ามันถูกพัดขึ้นมาจากทะเลล่ะ เราจะเอามันออกไหม ถ้ามันเป็นชิ้นๆเราก็คงจะหยิบมันออกเนาะแต่เผอิญว่ามันมาในรูปแบบของลูกบอลเนปจูนแบบเนี้ย ทางอาจารย์เนี่ยเขาก็บอกว่านักวิจัยนะครับเขาก็บอกว่าปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะครับซึ่งความจริงข้างในเนี่ยมันมีเศษขยะเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าเราก็อาจารย์ก็ นักวิจัยก็ไม่ได้แนะนำให้เราหยิบไปทิ้งหรือไปกำจัดนะเพราะว่าข้างในก็มีสารอาหารอะไรหรือว่าข้างในเองก็อาจจะมีระบบนิเวศที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เขาอาศัยอยู่ก็ได้นะก็เลยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ผมก็แอบ ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับถ้าเกิดข้างในมันมีขยะเนี่ยเราก็ควรจะเอาไป จัดการให้มันถูกต้องเอาไปเผาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็เขาแนะนำมาอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็จะเชื่อนะ นี่เป็นช่วงเวลาที่หญ้าทะเลทั่วโลกกำลังลดลงอย่างต่อเนื่องงานวิจัยหนึ่งพบว่าพื้นที่หญ้าทะเลทั่วโลกได้ลดลงไปแล้วถึง 29% ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เนื่องจากพวกมันกำลังเผชิญกับความเสี่ยงจากคุณภาพน้ำที่แย่การพัฒนาชายฝั่ง สายพันธุ์รุกรานอุณหภูมิของมหาสมุทรที่สูงขึ้นและระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น อันนี้ make sense หมดเลยนะยกเว้นระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น <laughs> น้ำทะเลเพิ่มขึ้นแล้วมันยังไงนะ อุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะสายพันธุ์รุกรานเอาพอเข้าใจได้นะฮะ ในบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกหญ้าทะเล Posidonia oceanica กำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่รุนแรงและเพิ่มขึ้นจากคลื่นความร้อนและมลพิษจากอุตสาหกรรม ขณะที่สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันในออสเตรเลียอย่าง Posidonia australis นะ ก็มีจำนวนลดลงเช่นกันแม้จะมีความพยายามอนุรักษ์พวกมันไว้ก็ตาม แต่ในทะเล Mediterranean ก็ยังมีความพยายามในระดับท้องถิ่นที่ต้องการเร่งฟื้นฟูหญ้าทะเลเช่นโครงการ Marine Forest ของบริษัท Red Electrica ในอ่าวโปเลนซาประเทศสเปนและโครงการนักวิทยาศาสตร์พลเมือง Posidonia Gardeners นะหลายคนนะ นักชาวสวนหลายคนนะ ใน ซิซิลีและมอลตาเอ้ย โอ้ยผมอยากพูดเห็นซิซิลีแล้วก็อยากไปนะมันเป็นเกาะที่อยู่ในอิตาลีป่ะ แล้วก็มอลตานี่ก็น่าไปนะครับ เสียดายไม่ได้ไปนะ ทุ่งหญ้าทะเลเป็นแหล่งระบบนิเวศที่สำคัญหลายด้านเช่นการปรับปรุงคุณภาพน้ำการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การป้องกันแนวชายฝั่งและเป็นแหล่งอนุบาลรวมถึงแหล่งหลบภัยของสิ่งมีชีวิตในทะเล แต่ก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่จะปลูกหญ้าทะเลไปทั่วทุกแห่ง เพื่อให้มันเป็นตัวกรองพลาสติก Sanchez-Vidal กล่าวเสริมน่าตลกเหมือนกันเนาะ แบบว่าเรารู้แล้วนะว่ามันสามารถแบบดักจับขยะพลาสติกได้งั้นไปปลูกหญ้าทะเลกัน ก็ไม่ใช่ทางออกนะครับ แทนที่จะเป็นอย่างนั้นเธอแนะนำว่าแนวทางแก้ไขปัญหาที่แท้จริงต้องเริ่มจากต้นตอ ลดขยะไง เราจำเป็นต้องป้องกันไม่ให้พลาสติกเข้าสู่ทะเลเห็นไหมและนั่นหมายถึงการลดการผลิตพลาสติก ผมว่ามัน too late นะ ลดการผลิตพลาสติกเนี่ยผมว่าการลดการผลิตเนี่ยไม่ใช่ คือเข้าใจว่าลดก็ดีแล้วเราแค่รีไซเคิลมันใช่ปะแต่ว่า ผมว่าในหลายๆอย่างนะมันก็จำเป็นต้องใช้ Virgin Plastic นะครับเช่นอุตสาหกรรมทางการแพทย์หรือพวกอาหารนะ แล้วก็คงมีอีกอื่นๆอีกแหละที่ต้องใช้ Virgin แต่ผมว่าปัญหาคือเราจัดการให้มันถูกต้องดีกว่า จัดการให้มันถูกต้องนะ รีไซเคิลให้มันดีนะ แยกขยะกันนะครับ นะ เราจะได้เอาไปถูกรีไซเคิลไง แล้วก็ไม่ถูกทิ้งลงทะเลไปแต่มันควบคุมยากอะคนมันเป็นร้อยเป็นล้านเป็นล้านล้านคนนะเนาะ คุมมันก็ไม่ไหวแล้วไอ้พื้นที่ทะเลมันก็เยอะกว้างใหญ่ไพศาลกว้างกับพื้นดินนะครับโอกาสที่มันจะมีขยะลงทะเลไปมันมีมากอยู่แล้วนะครับ ก็คงต้องปล่อยให้เป็น ธรรมชาติจัดการไปนะครับส่วนที่มันแบบจะควบคุมไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมได้นะอย่างที่ตัวเราเองเนี่ยนะ เราก็ไม่ทิ้งขยะกันเรี่ยราดนะก็ทิ้งให้เป็นที่แยกขยะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ให้มั่นใจว่ามันจะถูกนำไปรีไซเคิลน่ะเท่าที่เราทำได้เนอะ ถ้าเนี่ย กทมเขาเริ่มเก็บค่าเก็บขยะกันยังอ่ะแล้วก็ให้แยกขยะใช่ไหมก็ร่วมมือกับเขาหน่อยนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงผมเพิ่งกลับมานะครับก็ ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ผมก็จะตามอัปเดตข่าวอาจารย์ชัชชาติด้วยนะ ว่าโครงการไอ้เรื่องเก็บเพิ่มราคาเก็บขยะเนี่ยแล้วจะมีรายงานออกมาไหมว่าขยะถูกรีไซเคิลมากขึ้นเท่าไหร่อะไรก็น่าสนใจผมอยากรู้เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ โอเควันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะ ก่อนที่เราจะ ผมจะจัดแจงสตูดิโอให้มันเรียบร้อยแล้วก็ ทำให้มันดีๆนะครับก็อาจจะเป็นอีกสัก EP หน้าหรืออะไรประมาณนี้นะก็รอติดตามนะครับในวันนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ